ครับวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ร้านพุงโตนะครับได้ชื่อว่าเป็นร้านที่อาหารที่อร่อยที่สุดในโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับไปสัมภาษณ์กันเลยครับ
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตัวหน่อยครับ
ชื่อร้านชื่อเจ้าของร้านวรรณภามหน่วยการชื่อร้านพุงโตนะคะ เป็นร้านข้าวราดแกงค่ะ
ครับผม ขอประวัติคร่าวๆหน่อยครับเกี่ยวกับประวัติร้านครับ
ประวัติร้านใช่ไหมคะ
ครับ
เข้ามาเข้ามาสมัครได้ที่นี่มาเทสอาหาร แล้วก็ได้เข้ามาขายเป็นข้าวราดแกง ตอน ตอนนั้นอายุ ตอนนี้ตอนนั้นอายุป้าสามสิบสองตอนนี้สี่สิบหก
โอ้ ผมสามสองสี่หกสิบสี่ปีครับ
ใช่
ครับต่อไป แรงบันดาลใจที่อยากมาขายอาหาร
ก็ อ่าพออ่าโรงเรียนตอนแรกตอนแรกก็ทำงานประจำอยู่ แล้วโรงเรียนประกาศ พอประกาศแล้วมา test test กับข้าวแล้วได้ ก็เลยเข้ามาทำพอทำแรกๆก็ ก็ยังไม่ค่อยเก่ง พอประสบการณ์นานๆเข้าก็ทำให้เรา ชอบในการที่จะทำกับข้าว
อืมครับผม แล้วขอแบบแนวทางการประกอบอาชีพหรือว่าความยากง่ายอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟันในการทำ
อุปสรรคก็คือ การมาเช้าต้องไปตลาดเองมาทำเอง ก็ ตั้งแต่เข้ามาก็เป็นอุปสรรคแต่ว่าเราทำไปทุกวันมันก็เกิดความเคยชิน
ครับ
ในการทำก็รักที่จะทำด้วย
ครับผม
ก็เลย ออกมาดี
แล้วสุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรให้กับเชฟใหม่ๆบ้างครับ
ใหม่ๆก็คือ อย่างแรกก็ใจรักก่อน
ครับ
แล้วที่สองก็คือความพยายามมันก็มีการ คือปรับเปลี่ยนวิธีการทำแล้วก็ปรับเปลี่ยนเมนูเทคนิค แล้วเชฟแต่ละคนมันก็จะมีเทคนิคต่างกันอย่างเช่นเปิดไฟแรงบ้าง หรือว่าเปิดไฟอ่อนไปแค่นี้กับข้าวมันก็เปลี่ยนแล้วมันอยู่ที่ใจมากกว่า
ครับโอเคครับหมดแล้วครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับให้ได้รับคุณโตมาได้นะครับที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยนะครับผม
ดูอาหารกัน นี่